นี่ฮะหัวเชื้อ หัวเชื้อน้ำมันเครื่อง
จะไป จะไป นี่ที่จริงมันน่าจะให้เรากินฟรีเนาะโฆษณาให้เราตลอด
ใช่ใช่ เนี่ยวงการกีฬาเนี่ยโฆษณาให้เสร็จเลยเนี่ย ออกจากเมืองชนเจ็ดโมง มาถึงนี่เจ็ดโมงเสร็จๆนะฮะมามารับทีมบึงที่หนองมันแดงยี่สิบโลนะฮะ แล้วก็มาถึงหนองเสม็ด สามสิบหกโล เกือบเกือบเก้าโมงก็แวะมาเติมมื้อเช้ากันที่ร้านเจ๊เพนเจ้าดังของหนองเสม็ดนี่ฮะเจ๊เพนนี่ฮะนี่นี่ นี่นะฮะ มาหนองเสม็ดต้องแวะตรงนี้ฮะเป็นแหล่งแหล่งเติมเชื้อเพลิงของพวกเรา นี่อันนี้อันนี้อาจารย์ณรงค์ อันนี้เสือไก่ประหลัดขิกนะผู้อำนวยการปั่นนะเสืออาทิตย์ อันนี้มิสเตอร์บีน นี่ อันนี้เสือมนตรีเสือมนตรีนี่ตั้งใจว่าจะไม่กินข้าวนะเพราะว่ากินมาแล้วแต่ว่าเจอข้าวมันไก่เจ๊เพนอดไม่ได้ต้องเติมต้องเติม นี่ อันนี้เฮชิกนะครับจากพัทยาเลยนะฮะนี่เจ้าขาวหมูอ่าเหมืองเหมืองหินจะว่าให้ลื่นๆหน่อย
นี่จับนี่ไม่เห็นปลา
พอเห็นเบียร์แล้ว ลิ้นสั่นหมดลิ้นพันกันเลย
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นปลา
อันนี้เอ่อพี่โสนะครับนี่ไม่แน่จริงไม่ลงมาจากจังหวัดตากนะครับ
เท่าเสือเท่า
นี่
เสืออะไรนะเท่าฉลามเท่าฉลามเท่า
อ่าแก๊งเสือเท่าเอ่อ แก๊ง
เพิงหมาแหงน
โอ้ยลิ้นพันหมดแล้วลิ้นพันหมดแล้วเสียหายเสียหายอ่ะเอาละฮะ
อยู่หมดอยู่หมด
อันนี้เสือซองฮะเนี่ยอันนี้ต้นเรื่องเนี่ยเนี่ยคนชอบหาเรื่องให้เพื่อพวกพ้องเหนื่อย แค่จะมาติดอะไรนะ
เห็นลวด
มุงลวดเนี่ยพาพวกปั่นไปถึง
เดี๋ยว
<laughs> ไปถึงเอ่อ
มุ้งลวดแค่หน้าต่างเล็กๆสองอันเนี่ยนะ
ดูดูแล้วกัน
จะได้ไปรู้จัก
นี่ อันนั้นหลงจีนหลงจีนโอเคนะครับนะแล้วก็มาวันนี้มากันครบเก้านะฮะเก้าคนพอดีพอดีกำลังสวย โอเคครับ
ก็ไม่อยากให้ไป
คนที่เป็นโรคอะที่ว่าน้ำอ่ะ